ด่วนมาก สุนัขคลอดออกมาหน้าตาคล้ายช้าง เชื่อว่ามาให้โชค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมพร Channel สื่ออิสระ สุรินทร์แผงหวยสะเทือน ชาวบ้านแห่ตีเลขเด็ด สุนัขออกลูกคล้ายช้าง เจ้าของเผยความฝันเห็น พระบิณฑบาตเชื่อว่ามาให้โชค ชาวบ้านแห่ตีเลขเด็ด สุนัขออกลูกคล้ายช้าง เจ้าของเผยฝันเห็น พระมาบิณฑบาตหลวงพ่อหัวเราะออกมาสามครั้ง ก่อนตื่นมาพบว่าสุนัขคลอดลูกสามตัว คล้ายช้างหนึ่งตัว เชื่อว่าให้โชคแน่นอน วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านเลขที่ หนึ่งสามเจ็ด หมู่ สิบสี่ ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ มีลูกสุนัขเพิ่งคลอดลักษณะแปลกประหลาด ออกไปจากสุนัขตัวอื่นๆ มีโหนกโผล่ออกมาที่จมูก คล้ายงวงช้างขนสีเทาตัดขาว เท้าทั้งสี่จะเป็นขาวเผือกพร้อมเชื่อเจ้าสุนัขชื่อ นางสมทรัพย์เพิ่มทองอายุ สี่สิบห้า ประกอบอาชีพรับจ้าง ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่น่าแปลกสุดๆเลยนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับแอดก็เลยนำเรื่องราวมานะครับให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ เจ้าสุนัขตัวนี้นะครับคลอดออกมานะครับ หน้าตานี่เหมือนเลยนะครับ เหมือนช้างเลยนะครับ ทั้งจมูกทั้งนะครับเท้าก็ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ใบหูนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดรูปกระดิ่งนะครับ ถ้าท่านไม่กดรูปกระดิ่งนะครับ มันจะไม่แจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสารนะครับ เมื่อนะครับเจ้าสุนัขตัวนี้คลอดออกมานะครับ มีชาวบ้านมามุงดูเป็นจำนวนมากนะครับ บางคนก็ตีเป็นเลขเด็ดนะครับ ต่างคนก็ตีนะครับ ตามชาวบ้านบอกนะครับ เป็น หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ แปด สี่ ห้า แปด สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง นะครับ พร้อมนำไปลุ้นนะครับลอตเตอรี่ในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม